ที่รักอย่าเพิ่งขึ้นเวที
เอ
เดี๋ยวพี่ดับรัศมีจบหมดหมดหมดเลย
อ อยู่ เอออยู่ อยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวให้ขึ้น
หล่ออะไรเบอร์นี้
ใช่ไหมคะ
ตกใจเขามาก
เวลาหนูพูดกับเขาหนูจะเสียงไม่ค่อยปกติอย่างหนูพูดกับพี่กิ๊กก็จะเป็นปกติอะไรแต่พอ
อาจจะพอเห็น
คุณมีอยู่เฉยๆก่อนใจ ใจเย็นๆโอลิฟไม่มา <laughs> นะคะอ่ะ เลขที่สามเลขสามไปแล้วใช่ไหมคะ
สาม
อีกหนึ่งเลขขอเลขหนึ่งตัวค่ะ
ห้าค่ะ
เลขสามเลขห้าไม่ต้องเรียงกันก็ได้ไม่ต้อง
ห้าอันนี้
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนเราอะ เราเขาได้เขาได้แน่เลยอะอย่าเพิ่งค่ะคุณแม่ค่ะอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะมีเลขสามแล้วมีเลขห้าแล้วเดี๋ยวดิฉันขอดูก่อน
เดี๋ยวนะพี่จะบอกว่า วันนี้คนมีกำลังบุญเยอะมากอ่ะ
คะ เยอะมาก
คือเพิ่มรางวัลได้ไหมประเด็น <laughs> เอ
อ่ะ
เอเพิ่มรางวัลได้ไหม
อ่ะ ได้
จริงอ่ะอะไรกี่รางวัลเอบอกมา
ได้ได้ ได้ได้ไหมได้แหละได้ <laughs> ได้แต่ว่ายังไม่บอกเพราะว่ามีรางวัลพิเศษอีกค่ะพี่กิ๊กค่ะใช่ค่ะ
จริงเหรอโอเค
เลขสามแล้วเลขห้าแล้ว อีกหนึ่งเลขค่ะพี่กิ๊ก
แปดแล้วกัน
สามห้าแปดอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วใครอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะยังไม่ได้เดินมาคุณพี่ขาใจเย็นค่ะใครมีสามมีห้ามีแปดยกมือค่ะยกมือค่ะ
อุ้ยหลายคนนะ
ยกมือตอน ตอนนี้เยอะมาก
รางวัลได้ไหม
ตอนนี้เยอะมากยังไม่ได้พี่กิ๊กมันจะไม่ exclusive อ่าเดี๋ยวอันนี้จะเป็นเลขตัดสินละนะคะจะเป็นเลขตัดสินแล้วเดี๋ยวขออีกหนึ่งเลขถ้าใครมีสี่เลขนี้ในบัตรประชาชนไม่ต้องเรียงกันให้ขึ้นมาบนเวทีได้เลยพี่กิ๊กขามีสามแล้วมีห้าแล้วมีแปดแล้วขออีกหนึ่งเลขค่ะ
พี่เอาเลขซ้ำได้ไหม
ฮะ เลขซ้ำต้องมียังต้องมีสองตัวเงี้ยเหรอคะ
พี่เอาเลขซ้ำได้ไหม ใช่
ได้ มา
เอาสามไปแล้ว
สาม
ห้าไปแล้ว
ห้าแปด
แปดไปแล้ว
ห้า
ขอมักมีองค์แปดขอแปดอีกตัว
สามห้าแปดสองตัวค่ะใครมียกมือค่ะคุณพี่เชิญค่ะคุณพี่เชิญเลยค่ะหนึ่งท่านแล้วคุณพี่เชิญค่ะคุณพี่เชิญค่ะสองท่าน นับถอยหลังคุณพี่ท่านที่สามเชิญค่ะนับถอยหลังห้า สี่
สาม
สามสอง
เดี๋ยวนะห้าล่ะ
หนึ่งหมดสิทธิ์ค่ะเชิญค่ะหนึ่งสองสามท่าน
ไม่ไปเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่บอกมีสามห้า
กี่ท่านคะ แล้วก็แปดสองตัว
ต้องมีห้าด้วยค่ะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ มีสามมีห้าแล้วแปดสองตัวคุณพี่ขอโทษด้วยค่ะอ่ะกี่ท่านคะ
ขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวนะสามห้าแปดสองตัว
เชิญค่ะเชิญค่ะสามท่าน
แทนแทนแท
เชิญค่ะเชิญค่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
น สามห้า
เชิญเลยค่ะ เลขสามเลขห้า
เดี๋ยวนะต้องแปดสองตัวนะที่รัก
ต้องแปดสองตัวเลขสามเลขห้าแปดสองตัว
อันนี้แปดตัวเดียว ที่รักอันนี้มันต้องแปดสองตัวนะลูก มีแปดตัวเดียวลูก
ได้ไหมลูก ไม่ได้
สามห้าแปดแปด
อ่ะอ่ะคนนี้ละลูก
โอ้ ขอบคุณค่ะไม่ได้ขอบคุณค่ะ
อันนี้ สามห้าแปดแปดโอเคได้สองท่านแล้วมีไหมคะ
โอ้
อีกหนึ่งท่านสามห้าแปดแปดขึ้นมาค่ะลูกขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะนี่
อุ๊ย
สามท่านนี้
สามท่านนี้
ถือว่าเป็นคนที่มีอะไรคะพี่
เหตุปัจจัยถึงพร้อมวันนี้บุญได้ส่งผลเขาแล้ว
บุญได้ส่งผลแล้วรับไปเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าคนละหนึ่งเครื่อง พี่กิ๊กมอบพี่กิ๊กมอบให้พี่กิ๊กมอบให้พี่กิ๊กมอบค่ะคุณขาไม่ต้องโชว์บัตรประชาชนนะคะเดี๋ยวคนเอาไปทำเงินกู้นะคะ นี่มิจฉาชีพอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ เอออ่ะถือค่ะถือค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปกันได้ค่ะพี่เอ็มเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะนี่นี่จะบอกว่าโชคดีมากเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
โชคดีมากเลยนะคะ นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ถ่ายรูปรวมกันนะจ๊ะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวมองกล้องที่พี่คนนี้เลยนะคะนู่นเลยนะจ๊ะอ่ะถ่ายรูปร่วมกันค่ะกับผู้โชคดีหนึ่งสองสามเฮ
เย้
ขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีหน่อยจ้า
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่มาร่วมสนุกกันนะคะ
ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้บอกค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วยกำลังบุญยังไม่หมดอย่าเพิ่งไปไหน
ค่ะ
รางวัลมันเยอะเลยพี่ใจมันก็จะผุดผุดแต่ว่าขออนุญาตขั้นรางวัลนิดนึงได้ไหม
เป็น
จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยพี่กิ๊กก็คือจะมีการไลฟ์สดเอาดนตรีลงนะจะมีการไลฟ์สด
ค่ะไลฟ์สดธรรมะ
ไลฟ์สดธรรมะก็คือแบบว่าจะมีคนมาปรึกษาเยอะไหมคะพี่
ค่ะก็พอสมควรแต่ช่วงนี้หยุดไปนานแล้วเพราะว่าติดคอร์สกรรมฐานเดือนนึงอ๋อก็อยากจะเรียนบอกทุกท่านนะคะกิ๊กเพิ่งปิดคอร์สปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหนึ่งเดือน
ค่ะ อืม อ๋อ
หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนโดยอำนวยการสอนโดยท่านธรรมเนโจสยาดอนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะขอน้อมนำบุญแห่งการปฏิบัติของโยคีทุกท่านนะคะมาฝากทุกท่านด้วยนะคะอนุโมทนาบุญนะคะบุญมาฝากทุกท่านนะคะ
อภินานาค่ะ นี่เห็นไหมล่ะได้ของรางวัลด้วยได้บุญด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มแป้นเลยเรานะคะอ่ะวันนี้ exclusive มากเพราะว่าปกติเวลาเราจะอยากปรึกษาพี่กิ๊กหรือว่าพูดคุยกับพี่กิ๊กเนี่ยจะต้องแบบพิมพ์เข้าไปในไลฟ์สดบางทีเข้าใจว่าคนดู
ค่ะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างคือตา
ใช่คนดูเยอะมากคนดูแบบว่าเป็นพันเลย
ตา ตาข้างไม่ดี
รอบก่อนไลฟ์สดคุณขาคนดูแบบขึ้น สองพัน กว่ากำลังดูแบบโอ้โหคนเยอะมากซึ่งวันนี้เราจะให้สิทธิ์หนึ่งท่านในการมาถามคำถามนะคะเรียกว่าเป็นการปรึกษาธรรมะกับพี่กิ๊กมีใครอยากปรึกษายกมือเลยค่ะมีไหมคะคุณพี่คุณพี่เดี๋ยวขอไม่ไม่นะคะเดี๋ยวนี้คุณพี่เชิญเลยค่ะนี่คุณพี่ขาอยากให้คุณพี่ลองปรึกษาดูเลยเหมือนเป็นการว่าเหมือนพี่กิ๊กกำลังไลฟ์สดอยู่เอาบรรยากาศแบบว่าเรากำลังพูดคุยกับพี่กิ๊กแบบเป็นกันเองแบบเป็นกันเองปรึกษาแบบเหมือนเราพิมพ์เชิญเลยค่ะพี่คะ
เชิญเลยค่ะ
อยากถามว่า ทำไมเราถึงต้องมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหมา จรจัดเยอะๆตกลงเป็นบุญหรือกรรมคะ
ค่ะโอเคค่ะทำไมต้องมานั่งดูแลสัตว์เลี้ยงเนาะเอาเป็นว่าเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้สวยงามอะฮะ
คะ แล้วก็ไม่ได้สวยงามก็อยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีเขาเหล่านั้นอาจจะเคยเป็นญาติพี่น้องของเรามาก่อนก็ได้
เราทำกรรมกับเขาถูกต้องไหมคะ
มีเหตุคือการที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะทุกอย่างมันมีเหตุจึงมีผลที่ทำให้เราได้มาเจอกันวันนี้ถ้าเรามีเหตุดีเราก็จะมาเจอกันแบบดีๆถ้าเรามีเหตุไม่ดีต่อกันมาก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ดีต่อกันแต่ประเด็นก็คือว่าไม่ว่าเราจะเจอกันด้วยเหตุดีหรือเหตุไม่ดีก็ก็ตามใช่ไหมคะนั่นคือผลที่เราเคยทำมาทีนี้เนี่ยการต่อยอดผลที่ดีหรือไม่ดีต่อไปนั่นแหละจะเป็นกรรมใหม่ของเรา เข้าใจใช่ไหมคะอย่างเช่นคุณพี่ดูแลน้องหมาน้องแมวอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่าไปคิดว่ามันเป็นอกุศลที่เราเคยจะต้องมาลำบากลำบนคิดว่าเป็นการสร้างบารมีให้กับ
อ๋อค่ะ
ตัวเองนะคะจริงๆเรารักตัวเองที่สุดเราก็ต้องมีหน้าที่ในการสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองทีนี้ถ้าเกิดว่าทำในขณะที่ดูแลน้องหมาน้องแมวไปเหมือนดูแลพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคนติดเตียงอะแต่ดูแลแล้วก็
มันเหนื่อย
เหนื่อยเบื่อทุกข์
แต่ก็รักเขา
ค่ะรักแต่ก็บ่นเฮ้ยจะอือนักหนาจะอะไรนักหนาทำไมจะต้องบ่นนักหนาสมมติว่าเฮาอะไรนักหนา
ถูกต้อง กินมากกว่าคนอีกอ่ะ
เออกินมากกว่าคนอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นทุกข์เห็นไหมคะ
ค่ะ
แทนที่กิจกรรมที่เราทำมันเป็นกุศลแต่จิตของเราดันไม่เป็นกุศลอกุศลคือความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ฉลาดในการสร้างกุศลใหม่ให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพี่ถือว่าโอเคเกิดมาชาตินี้นะสิ่งที่เราได้ช่วยเขาก็คือทานบารมีเราอาจจะเคยมีกรรม
ค่ะ ค่ะ
กรรมดีหรือไม่ดีปฏิสัมพันธ์กันมาแต่วันนี้
โอ้เท่านั้นจะเป็นกรรมกันอยู่
ถ้าสมมติว่าพี่ไป ทำทำทำกุศลแล้วแต่ก็ไปด่าเขาด่าเขาด่าเขาอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันก็เป็นอกุศลคือหนูอยากจะเรียนอย่างนี้นะคะมีตัวอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะเปรียบเทียบว่าไม่ว่าจะเป็นกุศล
อ๋อ อ๋อ
หรืออกุศลเราสามารถที่จะสร้างกรรมใหม่ให้กับตัวเองได้แม้คน เจริญกุศลก็สามารถสร้างอกุศลให้กับตัวเองได้ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ค่ะ อืม
หนึ่งในในแม่น้ำนะคะหนึ่งหนึ่งแม่น้ำเนี่ยมันจะมีสองฝั่งคลองใช่ไหมคะสองฝั่งคลองเนาะสองฝั่งแม่น้ำฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือมีคนคนหนึ่งกำลังจะใส่บาตรพระ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะในขณะที่เขากำลังเดินถืออาหารมาจะใส่บาตรพระเนี่ย
ค่ะ
อีกฝั่งแม่น้ำเนี่ยเขาก็เห็นว่ามีคนที่เป็นชาวประมงกำลังตกปลาอยู่
ค่ะ
อ่าในขณะที่เขากำลังจะใส่บาตรเขาก็มองว่า น่าสงสารจังเลยนะไอ้คนที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยฉันเนี่ยกำลังจะทำบุญแต่เธอเนี่ยมาทำบาปเธอเนี่ยบุญดีสู้ฉันไม่ได้เลยดูสิแล้วต้องมาทำกิจกรรมที่มันเป็นอกุศลแบบเนี้ยรู้ไหมว่าตายไปแล้วมันจะไม่ดีอย่างเงี้ยนะคิดแต่แทนว่ายกตนชูตนเปรียบเทียบตนนะคะแต่ในขณะที่คนฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เขาเป็นชาวประมงเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เขามองมาเห็นคนกำลังจะใส่บาตรเขาบอกโอ้ดีจังเลยนะเขาเนี่ยมีบุญกุศลได้ใส่บาตรแต่เราเนี่ยยังไม่มีโอกาสนั้นเลยต้องทำมาหากินเพราะฉะนั้นขออนุโมทนาบุญกับสิ่งที่คนที่อยู่ตรงข้ามกำลังจะทำนะ
ค่ะ
อ่ะงั้นหนูถามคุณพี่นิดนึงไอ้คนที่กำลังจะใส่บาตรจิตมันควรจะเป็นกุศลใช่ไหมแต่มันดันไปหมั่นไส้ไปเกลียดไปยกตนชูตนไปเทียบตน
ว้า อดแล้ว ค่ะ
ตัวเองแทนที่จะทำกุศลกลายเป็นอกุศล
ถูกต้องค่ะ
คนตรงข้ามแม้กำลังทำกิจกรรมที่เป็นอกุศลแต่จิตเขาโอ้โหคนนี้ดีเหลือเกินกำลังทำกุศลขออนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้บุญเห็นไหมคะงั้นทุกอย่างค่ะมันจบที่ใจของเรา
ได้บุญ ค่ะ โอ
จบ้ที่เราเบาที่สุด
นี
ถ้างั้นก็ต้องบ่ริการมันเต็มที่เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะบริการเต็มที่เท่าที่เราทำได้
สุดยอด
อ๋อ
อะไรก็ตามที่ทำแล้วเบียดเบียนตนเองให้จิตของเราไม่มีความสุข
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราก็อย่าทำแต่กี้อยากจะเรียนว่าถ้าคุณพี่ดูแลน้องหมาน้องแมวแล้วนะคะ
ค่ะ เยอะ
มีโอกาสอย่างนี้ค่ะการดูแลน้องหมาน้องแมวไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
แต่ว่ากุศลเขาเรียกว่าเนื้อนาบุญที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
สู้การที่เราดูแลบุคคลแม้จะศีลห้าไม่ครบยังไม่ได้เลยนะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าพี่มีโอกาสดูแลน้องหมาน้องแมวคืออย่างนี้ค่ะเนื้อนาบุญของคนที่เราทำบุญด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นผลอย่างยิ่งกับการที่เราจะได้รับบุญนั้นมากหรือน้อยนอกจากจิตของเราแล้วอย่างท่านไหมเขาบอกว่าทำบุญกับพระอรหันต์ได้บุญเยอะเพราะพระอรหันต์เนี่ยท่านสามารถที่จะนำธรรมะที่ท่านมีเมื่อเราดูแลท่านใช่ไหมคะท่านสามารถจะนำธรรมะที่ท่านมีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไปบอกต่อให้กับญาติโยมที่มีทุกข์ให้คลายสุขได้ท่านกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือการให้ธรรมะเป็นทานที่พระเจ้าบอกว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงแต่ที่เทียบนะเทียบกับน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราดูแลเขาอย่างดีที่สุดเขาทำประโยชน์อะไรได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อนาบุญนั้นๆเนี่ยเราจะได้บุญกับเขามากหรือน้อยนอกจากอยู่ที่จิตของเราแล้วก็คือว่าประโยชน์ของบุคคลนั้นๆเนี่ยไปทำประโยชน์ต่อได้มากหรือน้อยอย่างไรด้วยค่ะเพราะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่
ฉะนั้นดูแลน้องหมาน้องแมวแล้วอย่าลืมดูแลพระสงฆ์ด้วยนะคะ
โอ
นี่ขอ้บคุณมากเลยค่ะ
อีกข้อได้ไหมอีกข้อหนึ่งข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่ค่ะคนละข้อของพี่จ๋าแต่ว่าคุณพี่วันนี้คุณพี่ถือว่าได้บุญแล้วแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณพี่จะได้รับของรางวัลนะคะนี่เลยจากคุณชายหมูกรอบขอเสียงปรบมือพี่อาร์ตเลยค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
คนนี้เขาก็บุญดีมากนะคะมาถึงออร่าเต็มเวทีเลยนะคะ
เชิญเลยพี่พี่พี่กิ๊กเชิญด้วยค่ะพี่กิ๊กเชิญด้วยค่ะพี่กิ๊กเชิญด้วยค่ะเชิญเลยค่ะนะคะน่ารักมากเป็นการเรียกว่าสนทนาธรรมที่แบบใกล้ชิดสุดๆซึ่งเป็น
ค่ะ
exclusive มากกับชาวโคราชขออนุญาตขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่อาร์ตพศุทธิ์ด้วยนะ
ขออีกคำไม่ได้เห
อะไร
คะ
รอขอ
อะไร
คุณพี่
อีกข้อไม่ได้
อะไรข้อหนึ่งคืออะไร
มีมีเรื่องปรึกษาไหมคะคุณพี่คะ
แม่ชอบอึใส่มืออ่ะแล้วเราเผลอไปผลักเขา
มีเรื่องปรึกษาไหมคะ มีมีเรื่องปรึกษาด้วยเออเดี๋ยวพาพี่กิ๊กไปที่ที่บูธนะคะเดี๋ยวเราไปปรึกษากัน
อ๋อ ผิดไปแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่ แม่อย่าไปผลักเขา
ต้องต้องอาบน้ำล้างก้นให้เขาบ่อยๆก็อย่าไปผลัก
ที่บูธนะคะบอกเลยว่าวันนี้ใครที่อยากจะปรึกษานะคะก็สามารถเข้าไป
มันลืมมันขยะแขยงไงแต่ว่าต้องทำ
ดูไลฟ์สดของพี่กิ๊กได้
ได้ได้ตอบแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ค่ะพี่เราก็รู้แล้วว่าไม่ดีเราก็ไม่ทำนะ
นะคะสามารถเข้าไปดูไลฟ์สดของพี่กิ๊กได้ นะคะขอบคุณ
เรา
อนุโมทนา
มากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนี่แหละค่ะพี่กิ๊กค่ะอันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นการสนทนาธรรมแบบ exclusive มากๆซึ่งได้คำตอบแบบซึ่งหน้าอย่างนี้เลยเพราะปกติจะมีแต่แบบพิมพ์เข้าไป
หนูถ่ายรูปให้พี่หนูส่งไปในไลน์หมดแล้วขอบพระคุณอย่างยิ่ง
ค่ะ
เนาะคนมาปรึกษาเยอะใช่ไหมคะว่าหนูเห็นคนแบบพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ้าว
ก็ถ้าเกิดวันไหนพี่กิ๊กขึ้นก็ต้องมีน้องแอดมินเขาช่วยเลือกคำถามมาเพราะพี่กิ๊กอะ
ปุ๊บอ่านทันไหมพี่ อ๋อ
แก่นะคะธรรมชาติตามันยาว
อ่านไม่ทัน ไม่หรอกพี่
มองไม่เห็นต้องใส่แว่น
เอว่าเวลาคนเขาพิมพ์มาคือมันก็จะ run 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 มาเยอะๆค่ะ run มาเยอะๆ
ใช่แล้วบางทีเรามองไม่เห็นด้วยค่ะค่ะ
ก็จะอาจจะแบบว่าพลาดคำถามไปเนาะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะปรึกษาก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่
ที่ช่องกิกมายุรินนะคะ K I K M A Y U R I N แล้วก็ยังไงช่วงนี้พี่กิ๊กตั้งแต่จบคอร์สกรรมฐานยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย แต่ว่าเดี๋ยวยังไงขอจัดการชีวิตตัวเองนิดนึง แล้วจะกลับมากลับมาเจริญกุศลกับเพื่อนๆต่อไปอย่างแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ขึ้นก็คิดถึงทุกคนนะคะ
นี่นะคะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ถือว่าเราก็เรียกว่าเล่นเกมนะคะ ให้ของรางวัลกับพ่อพี่น้องชาวโคราชกันไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้จะขออนุญาตพาพี่กิ๊กเดินทัวร์ในงานของเราเพราะว่างานนี้กว่า แปดสิบ ร้านค้าเลยพี่กิ๊กขา
ค่ะ
เยอะมาก แต่ว่าเราคัดไว้ให้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาบนเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ให้พี่กิ๊กเดินลงไปในงานของเราก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สักครู่เดียวนะคะ สักครู่เดียวค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันเลยดีกว่า เห็นว่าเขามีเรื่องจะปรึกษาคุณพี่อาร์ตประสุทธิ์ค่ะ
ได้ค่ะ ใครคะ คุณชายหมูกรอบของเรา
ใช่แล้ว เห็นเขาบอกว่า เขาแบบขยันขันแข็งมาก เห็นเขาบอกว่าเขามีเรื่องจะปรึกษาก็เลยพามาเลย นอกจากจะปรึกษาแล้วยังให้กินหมูกรอบด้วยอ่ะคุณพี่
ครับผม
เชิญเลยครับ
อ่ามาครับอ่านี่ จะสวัสดีนะทุกคนในไลฟ์ด้วยนะในงานด้วยเดี๋ยวหมูกรอบให้ทานพี่ทานหมูใช่ไหม
ได้ได้เลยได้เลยอาร์ตได้เลยค่ะ
ทานใช่ไหมมา
คือตอนนี้อาร์ตอาร์ตยังเล่นละครไหม
เล่นอยู่ครับตอนนี้เล่นอยู่
แต่ว่า งานหลักก็คือคุณชายหมูกรอบเลยนะเพราะว่าแบบ feedback ดีมาก
ตอนนี้ใช่ฮะตอนนี้ก็ ก็ทำอาชีพหลายทางพี่กิ๊กก็ขายตอนนี้ก็ทำซอสกะเพราออกมาขายใหม่
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะทำเป็นแบบพวกส่งทั่วประทั่วโลกทั่วโลกเลยดีกว่าไม่ใช่ทั่วประเทศทั่วโลกอันนี้ตัว
ทั่วโลกคืออันไหน
ซอสกะเพราเนี่ยฮะเป็นซอสกะเพรา
ว้า ว
ส่งทั่วโลกเลยเพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยผมขอฮาลาล ผลิตโรงงานที่มีไอโซสองพันมี จี เอ็ม พี ถูกต้องหมดเพราะว่าอยากจะเจาะอิสลามเหมือนกันเพราะว่าอิสลามหลายหลายคนนี่อันนี้
ค่ะ เขาก็ทานได้นะถูกไหม
ทานได้ครับ ผมผมยอมเสียเงินเพื่อขอฮาลาล
พี่ช่วย
เพื่อให้ไปทางแบบอิสลามได้เลยอันนี้ใช่ครับ
ค่ะเลิศเนาะแล้วก็เป็นการสนับสนุนเมนูของไทยให้ดังไกลระดับโลกด้วย
เดี๋ยวฝากให้ทานด้วย ใช่เมื่อวานคนที่ผมคุยไปคุยธุรกิจมาก็จะมีคนหนึ่งที่ไปที่อิตาลี
ค่ะ
เขาเอาผักกาดขาวอ่ะผัดกับพริกบอกเป็นกะเพราบอกฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสไปอิตาลีเดี๋ยวจะเอาซองนี้ไปนำเสนอเขาดูว่ามันเป็นแบบรสชาติกะเพราของไทยมันคือยังไง
อืม อ่า มันทำยังไงอ่ะถือว่าพี่ซื้อมาหนึ่งซองอ่า
ซื้อหนึ่งซองใช่ไหมพี่กิ๊กมีหมูกรอบสมมติมีกรอบสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยพี่กิ๊กเปิดไฟเอาอันนี้เทลงไปผัดให้ร้อนๆแล้วก็เอาหมูกรอบเลยคลุกเป็นกะเพราเลย
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าหมูหรือเนื้อเรายังไม่สุกล่ะ ต้องเอาหมูเนื้อให้สุกก่อน
เอา ต้องเอาหมูเอาเอาหมูกับเนื้อให้สุกก่อนฮะแล้วก็เอาอันนี้ลงไปผัดแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้างอาชีพใช่ไหมผมมีเป็นแบบนี้หนึ่งลิตร
โอเค
มีแบบนี้เป็นหนึ่งลิตรสร้างอาชีพได้เลยประมาณได้ประมาณห้าสิบจาน
ว้าว
ใครทำกับข้าวไม่เป็นและที่ที่สำคัญเลยที่พี่กิ๊กอย่างนี้อันอันเนี้ยเหมือนกันสูตรสูตรเหมือนกันเผ็ดกลางเผ็ดกลางแต่ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันใช้น้ำเปล่าผัด
นะคะ อุ้ยดูแลสุขภาพด้วย
ใช่ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าผมทำส่วนผสมให้มาอยู่ในนี้แล้วหนึ่งซองแบบเนี้ยจะผลิตเอ่อจะผัดหมูได้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยกรัมต่อหนึ่งต่อหนึ่งซองเล็กแต่ถ้าแบบนี้ได้ประมาณสี่ถึงห้าสิบซองห้าสิบจาน
อ่ะฮะ อ๋อ
ใช่เมื่อวานมีคนเมื่อวานมีร้านค้าที่เนี่ยครับเป็นข้าวกล่องณณโคราชมาซื้อไปสิบซองบอกทำข้าวผัดง่ายมากเลยเขาซื้อเขาซื้อ test เขาซื้อ test ของผมไปแล้วแล้วปรากฏว่าเขาไปทำบอกลูกค้าบอกอร่อยเขามาซื้อซื้อซื้อไปสิบลิตรอะครับ
โอ้โห
ไปผัดเขาบอกต้นประหยัดต้นทุนไปเยอะมากแบบนี้ร้อยหกสิบเก้าบาทพี่พี่กิ๊ก
ทำได้ห้าสิบจาน
ห้าสิบจานแบบนี้ร้อยหกสิบเก้าบาท
มันตกจานละกี่บาทพี่คิว
ห้าห้าสิบจานก็ตีอาตีไปตีไปห้าห้าจานละห้าสิบบาท
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ
ห้าสิบบาทก็เป็นประมาณพันพันละพันหนึ่งพันหรือหมื่นนะห้าสิบคูณห้าสิบหน่อย
ห้า สิบ
ห้าห้ายี่ห้าสองพันห้าสองพันห้าลงทุนลงทุนแค่ประมาณ ไม่เกินห้าร้อยบาทรวมเนื้อหมู เราได้กลับคืนมาสอง้พันห้า
โอ โอเคเลยเนาะ
แล้วก็ประหยัดเวลาคือไม่ต้องมานั่ง
ตวง
ตวงนู่นนี่นั่นมันจะเป็นแบบนี้เลยเต็มที่ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้า complain มาว่าแบบอยากได้เผ็ดหน่อยก็พริกซื้อพริกผัด เอาให้เผ็ดหน่อยก็คือแบบนั้นแต่ตอนนี้เป็นเผ็ดกลางผมทำให้เผ็ดกลางเพราะว่า
โอเค
กว่ากับข้าวเผ็ดเอาไปดับหวานมันยากแต่ถ้าเกิดเป็นเผ็ดกลางเอาขึ้นไปเผ็ดมันง่ายกว่า
อันนี้สามารถซื้อใน TikTok ตะกร้า TikTok ได้เลยเนาะโอเคค่ะไป
ซื้อในใน TikTok ได้เลย TikTok ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปให้พี่กิ๊กชิมด้วย
ได้แล้วเกี่ยวตะกร้าได้ไหมเออเนี่ยเผื่อใครจะเกี่ยวตะกร้า
ได้ ได้เลยเดี๋ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวฝากให้มี อยากให้ชิมอยากให้ชิมสักชิ้นหนึ่งได้ไหมครับรู้
ได้ได้ได้เลยค่ะ
รู้ว่าต้องเดินเยอะแต่ขอหนึ่งชิ้น
อาร์ตพี่ไม่อยากจะพูดนะอาร์ตคือพี่อยากจะชิม
ฮะ
หมูของน้องมานานแล้วแต่มันเหตุปัจจัยมันยังไม่เอื้อค่ะเพื่อนๆค่ะ
นี่ อันนี้อันนี้ อันนี้
เห็นเขาบอกอร่อยเหลือเกินอ่ะนะอันนี้แบบ
หนึ่งชิ้น ต้องลองต้องลอง
ร้อนๆนะคะ อืม
พอได้ไหม
ถึงว่าทำไมเขาดัง
ถึงดัง
อร่อย
มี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 เหตุจะถามพี่กิ๊กมีเหตุจะถาม
ได้
เวลาเราขายหมด
เป็นการเอ่อ
เมื่อวานเมื่อวานเองเพิ่งเมื่อวานเมื่อวานมีมีคนมา
อืม
complain ในเพจบอกพี่อาร์ตขายหมูดีขนาดนี้รู้ไหมต้องเชือดหมูไปขนาดนี้บาปกรรมไหมพี่กิ๊ก พี่กิ๊กบอกแป๊บนึงตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เคี้ยวอยู่เคี้ยวหมูกรอบอยู่
ตอนนี้เธอ ตอนนี้เธอกำลังทำให้ฉันบาปอยู่เพราะว่าฉันกำลังเคี้ยวอยู่
พี่ถามว่าต่อให้เราไม่กินเนื้อสัตว์การฆ่าสัตว์ลดลงไหม
ก็แทบไม่ลดเลย
คืออย่างนี้ค่ะพี่อยากจะเรียนว่าเราเจตนาเนาะการขายอาหารแบบคือมันจะมีอาชีพอยู่ห้าอย่าง
ครับ
ที่เป็นมิจฉาอาชีพที่หากเราทำอาชีพนั้นๆมันจะเป็นวิบากติดตัวเราไปทุกอัตภาพจนกว่าจะถึงนิพพานก็คือ
ครับ
อ่าขายสัตว์ให้เขาเอาไปฆ่า
ขายสัตว์ให้เขาเอาไปฆ่าไม่เราฆ่ามาแล้ว
ขายมนุษย์ อ่ะขายสัตว์ให้เขาเอาไปฆ่าขายมนุษย์ขายอาวุธขายยาพิษขายสุรา
ขายมนุษย์ ครับ แล้วถ้าขายตัวแบบนี้ล่ะฮะ
ขายของมึนเมา
อ๋อได้บุ
อัน
ญอ๋อโอเค ครับผม
ไม่แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าอาร์ตคืออย่างนี้ค่ะ
ครับ
หนูต้องบอกตัวเองก่อนว่าหนึ่งหนูไปซื้อซากศพมาจากตลาดใช่หรือไม่ถูกไหมคะหนูไม่ใช่เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าฉันจะเอาหมูเท่านี้เท่านี้ตัน
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมหนูไปซื้อจากที่เขา
ที่เขาฆ่ามาแล้ว
เขาทำอะไรมาแล้วเพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่าเราก็วางเจตนาของเราให้ดี
ใช่ฮะ อ่า
อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่หนูทำอันเนี้ยมันก็คือเราซื้อซากศพมาทำกับข้าวเหมือนพี่ไปซื้อซากศพมาทำกับข้าวถวายพระ
อ่ะ
แต่ไม่ใช่ไปตีหัวปลาแล้วบอกจะเอาปลาตัวเนี้ยตีหัวให้ตายแล้วเอามาถวายพระแบบนั้นพี่ก็เป็นอกุศลต่อให้ทำกุศลก็ตามถูกไหม
อ่ะ งั้นเรารอดอ่ะในไลฟ์ฟังไว้นะเรารอดแล้ว
ก็เป็นเรียกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข้อคิดที่แบบว่าคนคนถามเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่เพราะจริงๆคนถามเยอะคนถามเยอะบอกพี่อาร์ตรู้ไหมว่าพี่อาร์ตข้ามข้ามหมูเยอะมากเพราะว่าผมใช้วันหนึ่งหลายร้อยโล
ไม่เข้าใจค่ะ
หลายร้อยโลใช่ฮะก็เลยบอกว่าเอ้ย มันจะมีเจตนาดีไหมอ่ะแต่เราก็บอกเออเราไม่ได้เจตนาที่จะแบบฆ่าเขาเราทำมาหากินแต่ก็ทำบุญให้เขาเรื่อยๆนะ
ใช่แต่ว่าสิ่งที่อาร์ตทำอ่ะถูกแล้วค่ะเพราะว่าเราบอกไม่ได้ว่าสิ่งสัตว์ที่โดนฆ่าเหล่านั้นเขาทำอกุศลอะไรมา
ฮะ อื
คือคือทุกอย่างมันมีเหตุของกรรมที่แต่ละคนต้องได้รับถูกไหมคะการที่เขาไปเป็นเดรัจฉานเขาถูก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 ต้องต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิตมันเป็นมันเป็นวิถีกรรมของเขาแต่ไม่ใช่ว่าเรามีเจตนายินดีกับการสูญเสียของเขาไม่ใช่นะแต่เราก็ทำหน้าที่ในฐานะที่เราไปซื้อซากศพ
ม นี่ เชื่อว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว อ่านี่ ครับ
มาทำอาหารขายแล้วก็หนูก็ตั้งเจตนาเลยว่าหนูทำเจริญรุ่งเรืองอย่างไรเนี่ยเราก็ขอขอเอาเงินไปทำบุญอุทิศให้กับบุคคลเหล่านั้นแต่อย่างหนึ่งที่พี่ขออาร์ตก็คืออาร์ตอย่าเป็นคนไปบอกว่าวันนี้ฉันจะเอาหมูเท่านี้โลกี่พันตันอย่างเงี้ยอย่าไปไปอย่างนั้นเราไปซื้อศพ
อ่า ฮะ อืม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 ครับครับครับ
แล้วศพแล้วอย่างนั้นดีกว่าเพราะปลอดภัยกับเรากว่า
ใช่ใช่อ่าโอเครอด สาธุ
นะคะก็
โอเคได้
ยังไงก็
สาธุ
มาอุดหนุนได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราปัจจัยถือว่าเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่คนต้องทานต้องกิน
ใช่นั้นเรารอดนะเรารอด
ใช่แล้วไม่หรอกพี่อาร์ตเขาทำธุรกิจเนาะเขาก็ได้ดูแลพี่น้อง
แต่พรุ่งนี้ใช้เงินเยอะกว่าผมนะครับพี่กิ๊กครับ
ลูกน้องพนักงานทำไมคะ
พรุ่งนี้จะใช้เงินทำบาปเยอะกว่าผมเพราะเอาจริงๆใช่แต่จริงๆเพราะว่าพรุ่งนี้เอาเงินไปกินเหล้ากินเบียร์ครับ
อาร์ตต้องบอกเขาว่าเราไม่สนับสนุน
พรุ่งนี้ครับ ใช่ผมพูดตลอดบอกอย่าไปกินอย่าไปกินเขาก็ไม่เชื่อ
เวลาอาร์ตจัดเลี้ยงปาร์ตี้พนักงานอ่ะอย่าให้กินเหล้าอย่าซื้อเหล้ามาเลี้ยง
ใช่ครับ เนี่ยผมบอกแล้วว่าอย่ากินอย่ากินผมเนี่ยเห็นไหม อ่ะอะไรวะเฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
ผมบอกแล้วเนี่ยผมห้ามแล้วว่าอย่ากินอย่ากินเหล้ามันไม่ดีไม่ต้องกินเนี่ยไม่เชื่อกันพวกนี้เห็นไหมบาปเลยขอบคุณครับพี่ครับ
ค่ะ สาธุปังๆนะคะ
พี่ขอถ่ายรูปหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
อยู่กับร้านคุณชายหมูกรอบนะคะกับพี่กิ๊กมายุรี นะจ๊ะ
พี่กิ๊กกลับเดี๋ยวฝากเป็นก้อนๆให้ไปอุ่นร้านได้
ได้เลย อาร์ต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 มีอกขึ้นไลฟ์ TikTok ธรรมะกับพี่ได้บ้างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เชิญมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ได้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  ได้จ้ะได้จ้ะ
add กันขอบคุณนะคะ
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะขอบคุณครับพี่ครับ
เพื่อนๆค่ะแอบเชิญน้องอาร์ตเป็นแขกไลฟ์สดธรรมะของเราแล้วนะไอ้เดี๋ยวเราเจอน้องอาร์ตกัน
เห็นหน้าแบบนี้ธรรมะนะจ๊ะนี
นี่ นี่
่ นี่อยู่ที่กี้นะ
นี่
ไม่รู้เรื่องเลย
เห็นอาร์ตอาร์ตพูดอีกทีเลยนะเห็นหน้าแบบนี้
นะฮะเห็นหน้าแบบนี้นะฮะธรรมะเหมือนกันนะจ๊ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวได้เชิญน้องอาร์ตขึ้นนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
อาร์ตขอบคุณมากนะลูกค่ะสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวเดินอีกหลายเดี๋ยวเดินหลายร้าน
พี่กิ๊กเชิญค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวฝาก
ได้ได้เลยขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่กิ๊กเชิญค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแฟนๆรอสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวเราพาพี่กิ๊กมาหานะ
ได้เลยค่ะ
นะคะ ขออนุญาตนะคะเพราะว่าเราอยากจะพาพี่กิ๊กเดินไป
เอาต้องมามุมนี้นะคะเพื่อนๆชิมนะคะ
พูดคุยกับร้านต่างๆนี้เลย ร้านนี้ไก่ย่างสำริดเป็นร้านดังมากพี่กิ๊กขา
ค่ะไก่ย่างสำเร็จอันนี้อยู่ที่ของจังห่วัดอะไรคะ
ใช อันนี้อยู่นักราชบุรี
ราชบุรีนี่นะ
ใช่ค่ะ
เจ้าดังใน TikTok ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เขาเจ้าดังใน
ถูกต้องค่ะ
TikTok ด้วยนะ
ใช่
ไก่ย่างสำริดนะคะ
อร่อยมาก ใช่ค่ะอร่อยมากๆเลยพี่กิ๊กค่ะ
อ่าไก่ย่างที่นี่มีความพิเศษยังไงคะ
น้ำลาวาเขาจะฉ่ำๆน้ำซอสฉ่ำมากแล้วเอ่อจะใช้เป็นแบบว่าคืออันนี้บอกได้ไหมบอกได้ไหมว่าเป็นแบบว่า เป็นเคล็ดลับของเขาที่ให้ความหวานโดยไม่ใช้น้ำตาล
อ่า อู้
เออนี่แหละ
ขอชิมหน่อยได้ไหมคะเอาหนูตัดชิ้นเล็กๆให้พี่ก็ได้นะลูกเอาเล็กๆหนูมีอะไรเศษเหลือๆให้พี่ชิมนิดนึงก็ได้นะลูกนะ
นี่แหละนี่แหละ โอ้โหคุณพี่
เศษเหลือๆ
เอาเดี๋ยวเอาไปทักชิ้นได้เลยค่ะนะคะอยู่ที่ร้านไก่ย่างสำริดนะคะบอกเลยว่าอร่อยมาก นะคะร้านนี้เป็นแบบว่าไก่ย่างซอสลาวาฉ่ำๆแล้วก็มีน้ำจิ้มเด็ดๆนะคะเป็นร้านดังจากราชบุรี
ค่ะ
เลยทีเดียวนะคะเขาก็ร่วมเดินทางมากับเราตลอดนะนะคะร้านนี้
ฮะ ใช่
แฟนคลับเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาไปชิมเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาไปชิมด้วย
เชิญเลยค่ะ นี่
นี่นะมีการราด
น้ำจิ้ม
ราดน้ำลาวา
อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขาเป็นแบบสูตรเด็ดเลยค่ะ นี
โห
่ พี่กิ๊กเชิญเลยค่ะเอ๊ะถือให้
เอ๊จ๋าเอ๊ต้องช่วยพี่แล้วแหละ
ได้เลยครับ
แล้วพี่จะทำยังไงดีชิ้นมันใหญ่อยู่นะนี่
โอเค
ทำยังไงดี
เด็ก
หนูชิ้นใหญ่อ่ะหนูหนูตัดให้พี่นิดนึงได้ไหมลูก
ชิ้นใหญ่มากเลย
ไม่ไม่หนูตัดให้มันเล็กนิดนึงได้ไหมลูกสับนิดนึงนะลูกเอาชิ้นเดียวไปสับก็ได้ลูก
เอาชิ้นนิดๆอ่ะอันนี้นิดอ่ะเล็กๆเลย
สับสักสองสามชิ้น น้ำลาวาของเขานี่คือน้ำจิ้มแจ่วเหรอคะ
น้ำจิ้มน้ำลาวาคือตัวน้ำซอสค่ะน้ำจิ้มแจ่วจะ
เดี๋ยวนะ ไหนลองลองชิมแบบไม่มีไม่มีไม่จิ้มน้ำก่อนนะ อืม
อร่อยมาก
อืม ลองจิ้มน่ะ คนดูพันเก้าแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวเอาใส่เดี๋ยวเอาใส่ใส่ถุงลูก
อร่อยมาก่ค่ะ
ใช นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน้าร้านกันนะคะ
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
เป็นไงบ้างคะไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเนาะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูป ตอนนี้คนดูไลฟ์สดพี่กิ๊กจะ สองพัน แล้วนะ นะคะ จะ สองพัน
มา
คนแล้ว ฝากติดตามด้วยใน
โอเคค่ะ
TikTok ของพี่กิ๊กมยุรินทร์นะคะ
ค่ะ
นี่น้องให้เอาไปทานมีมีพร้อมข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่กิ๊กค่ะ
นี่นะ เพื่อนๆนะคะมาที่เซ็นทรัลโคราชกันนะคะ ใครอยู่ละแวกนี้เรียนเชิญนะคะ งานมีถึงวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากว่า แปดสิบ ร้านที่นี่เลย น้องอาร์ตพศุตม์ก็อยู่ทุกวันนะคะ เพื่อนๆมาเจอคุณชายหมูกรอบได้นะคะ มาเจอร้านนี้เลยไก่ย่างสำริดได้นะคะ
เชิญเลยค่ะขขยับ
อร่อยจริงๆ
โอเค